สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน เย็นนี้ยายบลก็เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ทำน้ำพริกเสร็จแล้วเราก็ มาแพ็คปลานะคะ ทุกคน แพ็คปลาแดดเดียว เนาะปลาแดดเดียวของเราพี่น้องเอ้ยแห้งแห้งคักแห้งแน่แต่ว่าเวลาเฮาแพ็คใส่ถุงแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะเบิ่งเดมันมันเด้พี่น้องเบิ่งมันมัน ปลามันมันนะแล้วก็แห้ง แต่ว่าผัด เวลาเฮาอัน เนี่ยเวลาเฮ็ดแล้วแล้วเสียพี่น้องเอาไปใส่ เอาไปใส่ตู้เย็นเนี่ย มันกลับเป็น จังไหนล่ะคือความ ความเย็นเนาะพี่น้องเนาะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พี่น้อง อันนี้คือครึ่งกิโลนะคะได้เก้าตัวมันจะอยู่ใส่ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนเนี่ยอยู่ใส่ประมาณนี้ ถ้าเป็นครึ่งโลก็จะได้เก้าแปดตัวเก้าตัวนะคะ แปดตัวเก้าตัว ถ้าโลหนึ่งก็จะแปดสองสิบหกเก้าสองสิบแปดประมาณ สิบกว่าตัวนั่นแหละพี่น้องประมาณ สิบกว่าตัวถามว่ามันตัวใหญ่ไหมมันก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ใส่นี่ล่ะเฮาเฮ็ดน่ะถ้าใหญ่กว่านี้ มันก็ตากว่าแห้งน้อยกว่านี้มันก็เวลาแห้งลงมันก็น่าเกลียดมันก็ไม่ไม่สวย คือยายบลก็เอาไส้นี้ตลอดนะคะที่ที่ทำเนี่ยที่เฮ็ดขายทุกปีนะก็เอาไส้นี่แหละ ถึงราคามันก็บ่ได้แพงหลาย ปีที่แล้วนะยายบลขาย ยายบลขายอยู่โลละหกหกร้อยนะครึ่งโลครึ่งโลนี่สามร้อยครึ่งโลสามร้อยบวกค่าส่งอีกสามร้อยห้าสิบนะแต่ว่าปีนี้ยายบลว่าปลามันหาง่าย ปลามันหาง่ายแล้วก็ราคามันก็ไม่สูง ยายบลก็เลยขาย ลดลงมาตาม ตามสภาพปลาตาม ตามว่าปลามันหาหาง่ายหาอย่างสินะพี่น้องเห็นบ่ อันนี้คือ แพ็คครึ่งโลนะคะ ครึ่งโลก็คือครึ่งโลน่ะเนาะพี่น้องเนาะครึ่งโลก็ได้หลายเติบอยู่หรอก นังเทือน่ะเฮาเฮ็ด เราซีนแบบ รีดรีดรีดอากาศก็จริงอยู่เด้พี่น้องรีดอากาศก็จริงอยู่แต่ว่า เป็นก้างไอเป็นก้างหรือว่าเป็นชีพปลาเป็นหางปลาเนี่ย มันทิ่มถุงแตกไหม มันทิ่มถุงเขาแตก ยี่บนซ่อนสองสั้นก็ยังแตกอยู่ห่างเถื่อกับพี่น้องอืมสองสั้นก็ยังแตกอยู่ แต่เขาก็พยายามสอนหลายๆสั้นให้ ถุงกับแพงพี่น้องเอ้ย ต้นทุนสูงมาก แต่ละอย่างต้นทุนสูงมาก ถุงก็ถือ ถือไปละสามบาทห้าสิบไปละสี่บาท แต่เราก็ต้องเอาเนาะ แต่เราก็ต้องซื้อ เพราะว่ามันเป็นของที่เราจำเป็นต้องใช้ไง โอ้ยตับไก่โครงไก่ยังไงมาดึกมาคำแทน ตับไก่โครงไก่ เนี่ยพี่น้องเขาจะซีนแบบนี้เห็นปะ เราจะซีนแบบนี้เข้าแต่ว่า <laughs> สัวไปหอดพี่น้องเขามันก็ จักเขาตี จับไปแนวใดแน่เนาะจักเขาสิจับยกนี่น้องฟางมาติดพวกนี้ลูกเอาสติกเกอร์มาติด เอาสติกเกอร์ สติกเกอร์อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับอันนั้นลูกนั่งดีๆนะเขาจะเห็น ชิมิเด้ ใส่กางเกงไหนบ่ล่ะ
ใจ ได้หนังที่จะใส่
ติด ติดเป็นป่ะติดข้างใสๆนี่แหละติดแบบนี้ นี่หันแบบนี้แล้วก็ติดประมาณกึ่งกลาง ทุกคนเดี๋ยวจะบนแพ็คแล้วกันเด้อเดี๋ยวจะจ่ายให้เบิ้งนะคะ อันนี้คือ การแพ็คของเรา ทำมาหากิน พาลูกพาหลานทำมาหากินทุกคนเอ้ย พ่อใหญ่กะโทรคุยกันว่าหันละล่ะพี่น้องแล้ว ได้เวลาขับรถออกไปรับนักเรียนแล้ว
รับนักเรียนกลับบ้านเหรอ
รับนักเรียนกลับบ้านแล้ว เมื่อเช้าไปส่ง เย็นมาพอตอนเย็นเราก็บ่ายเขาเขาก็ไปรับนักเรียนกลับบ้าน
ประเทศเรา
นี่ทุกคนสองชั้นเลยนะเนี่ยเห็นปะ นี่บนแพ็คไข่สองชั้นเลยเด้นี่เป็น เป็นปลาแดดเดียวนะคะแต่มันก็แห้งเลยพี่น้อง เนี่ยมันแห้งบ่พี่น้องว่าเนี่ยมันแห้งเลยเนี่ย เห็นบ่แห้ง อืม
ยายบนอันนี้ไม่แห้งเหรอ
ก็เหมือนกันไงเป็นเป็นปลาแดดเดียว เดี๋ยวยี่บนเฮ็ดให้มันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ เปล่าเฮ็ดก็มันสิหลายนาที
มันจะหิวแล้ว
นะคะมันจะดึกกว่าจะเก็บกว่าจะ แพ็คเสร็จ หลายๆอย่าง
พรุ่งนี้ส่งเหรอ
พรุ่งนี้ก็จะเอาไปส่งเดี๋ยวเย็นนี้แพ็คเสร็จก็ต้องต้องดูออเดอร์ จัดว่าใครเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะได้มา ลงกล่องให้ ลูกค้าไง เขียนกล่องเขียนอะไรไว้พวกนี้ก็เก็บของลงกล่อง ป้าตัวนี้อย่างอ้วนเลยอะ อีกหน่อยนึง โอเคเป๊ะ ทุกคนเดี๋ยวยายบนรีบเฮ็ดกันเด้อ โอ้ยนั่งถอนหายใจจะเข้ากันพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ แพ็คของมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ผมจะกินในนี่จะเข้ากัน กิน <coughs> กินนั่น มะละกอสุก แพ็คเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นปลาแดดเดียวเป็นปลาย่าง เนาะ ปลาย่างปลาแดดเดียวน้ำพริก นะคะวันนี้เอายายบนกินก่อนพี่น้องนี่คือสินค้าที่เราจะ ดูออเดอร์ นะคะ คือเราจะดูออเดอร์แล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะได้จัดลงกล่อง มื้อนี้เราก็จะเตรียม กล่องไว้โอ้สิไหวบุบุพี่น้องเบิ่งอาหารที่บนก็คือตัวนั้นเด่นพี่น้องเห็นปะ ที่บนจะกินเนี่ยก็จะเป็นโอวัลตินกับขนมปังน้ำร้อน แล้วก็นอนละมื้อนี้ ก็จะกินนี่ มะละกอสุก โอ้ยเนาะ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  เพิ่งชมหน้าสมตาแม่ค้าบัดนี้พี่น้อง โอ้ย <laughs> หมวกออกได้แล้ว ผ้าออกได้แล้ว เมื่อยห้อน <coughs> เปิดพัดลมมาได้ อากาศเริ่มเย็นแล้ว กินมะม่วงสุกพี่น้อง มันนี่เขาว่าตกท้อง มันขนมเส้น
พรุ่งนี้ค่อยแพ็คของ
อะไรเหรอ
พรุ่งนี้ค่อยแพ็คของ
พรุ่งนี้ค่อยแพ็คของ
เนี่ย
อืมปิดแห้งแค่ประตูมั้ย แม่เพิ่นเมื่อยขี้ข้าน ขี้ข้านมาเฮ็ดซอย เพิ่นก็เลยว่ามื้ออื่นเพิ่นบอกลูกมาบอกว่ามื้ออื่นยังแพ็ค น้องฟางมาติดสติกเกอร์ซอย แล้วๆเพิ่นก็เลยเอาแท็บเล็ตเอา ไอแพดไป นอนเบิ่ง ลูกชายลูกชายไข่หลายมือละ เพิ่นว่าเพิ่นปวดแขนแขนเพิ่นอักเสบ เดี๋ยวบอกกับมือให้กันแหละพี่น้อง แต่ก็มีความสุขดี อันนี้มือเจ้านี้ นางเฮ็ดเสร็จตัวล่ะน้องเสร็จแล้วก็มาเริ่มตัวนี้อีกไหม มาเริ่มตัวนี้อีกไหมนี่ผ้าพันคอ หมวกเสร็จเลยมือเจ้านี่ นางเฮ็ด นางเฮ็ดขาจนว่าหมวกหมวกก็เสร็จพี่น้อง หมวก หมวกเอ็ม ไหมขนแกะ หมวกไหมขนแกะ พร้อมกับผ้าพันคอแต่ว่าผ้าพันคอ <laughs> หมดทันแล้วพี่น้อง ผ้าพันคอยังไม่เสร็จ อื่นก็จะได้ลุยปลาอีก นี่ก็จะได้ลุยปลาอีก นี่เป็นของพี่ พี่กุ้งนะคะ ผ้าพันคอสีดำกับสี น้ำตาล นี่คนเห็นไว้แล้วอยู่ได้พี่น้องผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อ ผ้าพันคอใครสนใจสั่งได้ อันนี้นี่พี่น้อง เราจะซีนสองชั้นเลย ปลาเด็ดเดียว นะคะ ปลาเด็ดเดียวเขาซีนสองชั้นพี่น้อง ปลาย่าง ปลาย่างเขาสิใส่เป็นถุงแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อถุงละครึ่งกิโล ถุงละครึ่งกิโลเขาสิใส่เป็นถุงแบบนี้แต่ว่าจะบอกจะจะบอก เอฟ ซี ไว้ก่อนเลยนะคะว่า ปลาย่างเฮานี่เนาะ เฮาหมักเกลือนะคะหมักเกลือ หมักเกลือหมักรสดีนิดนึงอยู่นะคะทีนี้พอเราย่างเสร็จแล้ว พอย่างเสร็จแล้วเฮาตากแล้ว พอตกอาการพอตกอากาศเย็นๆเนาะพอตกย่ามมาแรงตกย่ามอากาศชื้นเขาจะมีความเมือกขึ้นมานิดๆมันจะมีความชื้นนิดๆอ่ะแม่พี่น้อง มันสิบ่กรอบไหมมันสิบ่กรอบไหม เพราะว่าตอนเฮาย่างนี่มันคือมันสุกล่ะแล้วก็ไปตากตอนกลางวันเนี่ยมันโดนแดดคือมันกรอบล่ะแต่ว่าพอตกเย็นมาอากาศ อากาศเริ่มเย็นมันจะมีความชื้นขึ้นมามันเป็นมันมันบ่กรอบพี่น้อง บัดนี้เขาก็มาใส่ถุงแบบนี้นะคะใส่ถุงไว้แบบนี้แล้ว มันก็บ่ได้เปียกได้หยังหรอกแต่ว่าเหมือนกับว่ามันมีความเหนียวมีความเหนียวแล้วก็ นิ่มๆขึ้นมาหน่อยนึงมันไม่กรอบอะนะพี่น้องอืมจักสิอธิบายไปยังไดดอกยี่ผมก็บ่จักสิอธิบาย บัดนี้ถ้ามันอยู่ในถุงแบบนี้นานนะคะ ถ้ามันอยู่ในถุงแบบนี้นาน โดยไม่ออกไปโดนอากาศโดนลมโดนแดด ย่านมันขึ้นล่าเด้อพี่น้องเด้อถ้าหลายมือเกินอาทิตย์นี่ มันจะขึ้นล่า ถ้าผู้ใดได้แล้วก็รีบเอาออกไปผึ่งแดดผึ่งลมหรือไม่ก็มีไมโครเวฟ นะคะเขาก็เอาไปเวฟจักหน่อยนึงค่ะ ความชื้นมันออกให้มันให้มันกรอบขึ้นมาจังสี่นะ หรือใครมีตู้เย็นอะไรก็เดี๋ยวแต่จะทำจะแช่ช่องฟิตช่องแข็งช่องบ่แข็งก็ว่าไปพี่น้อง เอออันนี้คือปลาย่างเนาะเขาบอกเรื่องว่าปลาย่างนะคะถุงละครึ่งโลมันก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถุงละครึ่งโลก็จะประมาณนี้พรุ่งนี้ก็จะได้เตรียมดูออเดอร์ว่าใครสั่งกิโลกิโลแล้วก็จะได้จัดแพ็คให้ นะคะอันนี้เป็นสำหรับอันนี้เป็นน้ำพริกปลาทูนะคะอันน้ำพริกปลาทูแบบใส่แมงดานะตัวนี้ มันก็จะเขียนบอกว่าน้ำพริกปลาทูแมงดา ถ้าอันใดเป็น น้ำพริกปลาทูธรรมดาที่ไม่ใส่แมงดาก็เขียนเหมือนกันนะคะก็จะเขียนประมาณนี้ พริกปลาทูนะแพ็คละครึ่งกิโลนะคะแพ็คละครึ่งกิโลนี้อยู่ที่สองร้อยบาทได้พี่น้องนัก อ่อนต้นล่ะเออก็ครึ่งกิโลนั่นแหละแต่ว่ามันเปียงคือเป็นถุงจังสี่ซ้ำนี่ คือเราแพ็คแบบ รีดสูญญากาศนะคะสิ้นถุงสูญญากาศรีดเอา รีดเอาความ อ่าเขาเรียกว่าอะไรไล่ลมออกอืม ไล่ลมออกแล้วก็ให้มัน ยุบลงมา มันถุงบักไงมันบ่สะดวกในการที่เราจะแพ็คใส่กล่องทาโร่หนึ่งนี่พี่น้องโอ้ย บักหลายเลยเลียวถุงบักไงเขาก็สิหากล่องหาอย่างใส่ยากลำบาก อืมเขาก็เลย เฮ็ดแบบนี้มันก็ ง่ายกับการที่เราจะเก็บด้วยแล้วก็เอาไปหันไปหนีได้ง่ายอย่างสินะพี่น้อง ถ้า ถ้ากิโลหนึ่งนี่ถ้าเฮาบ่สิ้น มันสิถุงบักใหญ่จังสิพี่น้องมันฟูเออมันฟูมันเป็นน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งเหมือนพริกนรกนั่นแหละ มันพริกนรกก็ที่ว่าได้ว่าเออนรกปลาทูก็ว่าได้ละพี่น้อง <laughs> เอออันนี้คือเป็นของที่เฮามีให้บริการเนาะอันนี้เป็นปลาร้าบองสับนะคะปลาร้าบองสุก เป็นปลาร้าบองสุกแพ็คนี้ยี่บนออกมาจากตู้เย็นได้นี่ แพ็คนี้ ครึ่งกิโลนะคะแพ็คนี้ครึ่งกิโล แพ็คนี้ครึ่งกิโล ร้อยสามสิบบาทถ้าโลนึงก็สองร้อยห้าสิบบาท ถามราคาส่งได้บัดนี้ว่าตีค่าส่งก็คือถ้าครึ่งกิโลก็ห้าสิบบาทนะคะถ้า โลนึงก็แปดสิบบาทบวกค่าส่งนะคะทุกคน อ่ะตามนั้นเลยอันนี้คือสินค้าที่เรามีอยู่เนาะเราก็จะเออของพี่กุ้งของพี่ ของครูกลางนะคะของครูกลางก็จะมี จะมีครีมด้วย นะคะ จะมีครีมเป็นเซต ก็จะเป็นเซตแบบนี้นะคะทุกคน ครีมของเรานะคะก็จะเป็น ครีม herbal ขมิ้นขมิ้น herbal เนาะคะ อันนี้เป็นเซตแบบนี้เป็นเซรั่ม ทุกคนอยากจะเห็นกล่องมันบอเซรั่มขวดมันบอว่าเป็นแบบใด ผมขออนุญาตเอาออกให้ดูนะคะ หยดนะคะหยดใส่หน้าโอ้ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่โอ้ใส่บักโดนหนึ่งพุ่นละเซรั่มนะคะ เซรั่ม Turmeric Turmeric Glow Serum Turmeric Glow Serum นะคะ ใช้ควบคู่กับ ครีมขมิ้น herbal ทุกคน ชุดนี้ สองสองตลับแล้วก็เป็น อันนี้หลอดหนึ่งนะคะเป็น เซรั่มหลอดหนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้ารวมส่งกับห้าร้อยนะคะถ้าสั่งเฉพาะตัวนี้รวมส่งห้าร้อยบาทแต่ถ้าสั่งกับของมุนีกับอาไม่เป็นไรก็คือบวกค่าส่งไปนะคะพร้อมกับของเพราะว่า ครูการเขาสั่งเยอะสั่งหลายๆอย่างสั่งหลายอย่างนะทุกคน <coughs> ตามนั้นนะคะ อ่ะ เจ๊บนกับเมื่อยแหละพี่น้อง ก็จะไปหาหลับหานอนหาอาบน้ำอาบในพักผ่อนมื้ออื่นจังว่ากันเนาะ <laughs> การทำมาหากินทุกคนยกดูก็จะเก็บของเข้าตู้เด้บัดนี้พี่น้องเก็บของเข้าตู้เด้ นะคะเก็บของเข้าตู้ก่อนจะได้ไปอาบน้ำไปหาหลับหานอนเอาคลิปนี้ซ้ำนี้นะคะทุกคนมาแนะนำสินค้าแล้วก็รายงานตัวหัวเหลี่ยมมุงมุง <laughs> หน้าเหลี่ยมมุงมุงทุกคน โอเคนะคะเมื่อนี้ก็ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วล่ะใจจีเมื่อเช้านี้นั่งทักผ้าจนแล้วจนหมอนแล้วโอ้จนหมวกแล้วใบหนึ่งแล้วก็มาต่อด้วยผ้าพันคอได้นิดหนึ่งแล้วก็ปลาทูมาก็ทำน้ำพริกปลาทูเฮ็ดน้ำพริกปลาทูเรียบร้อยก็มาแพ็คของนะคะก็มาแพ็ค แพ็คน้ำพริกปลาทูแล้วก็ต่อด้วยแพ็คพวก อ่าปลาเด็ดเดียว ต่อด้วย แพ็คพวกนี้เนาะเขาตากแล้วย้ำแรงมาเขาก็เก็บมาแพ็คเก็บมา ใส่ถุงชั่งกิโลนะคะทุกคนขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดออเดอร์มากอะ ขอให้ ร่ำร่ำรวยๆปีใหม่นี้นะคะแล้วก็ อยากกินอะไรก็สั่งมาได้นะคะยายบนทำให้ ขอบคุณขอบคุณที่อุดหนุนนะคะอุดหนุน แม่ค้าบ้านนอก <laughs> มีความสุขกับการทำพวกนี้นะคะทุกคน อ่ะบ๊ายบายคลิปนี้แค่นี้นะคะอาบน้ำพักผ่อนกันเด้อค่ะเด้อ